สำหรับในโครงการ THEOS สอง เอ นะคะ เรามีการส่งเสริมผู้ประกอบการไทยนะคะ ให้มีประสบการณ์ในการผลิตชิ้นส่วนดาวเทียมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนโลหะ ชิ้นส่วนคอมโพสิต แล้วก็ชิ้นส่วนบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ อย่างในตัวดาวเทียม THEOS สอง เอ เองนะคะ เรามีการผลิตตัว จี พี เอส Riser นะคะ ซึ่งทำมาจากตัวโลหะค่ะ ซึ่งชิ้นส่วนนี้ติดไปกับดาวเทียม THEOS สอง เอ จริงๆค่ะ ค่ะในโครงการ THEOS สอง เอ เองนะคะ เรามีการส่งเสริมผู้ประกอบการนะคะ ให้ร่วมมาผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ก็ทางโครงการเนี่ยค่ะได้มีการให้ต้นแบบไปนะคะ แล้วก็ให้ผู้ประกอบการไทยอะค่ะลองไปผลิตตัวชิ้นส่วนนะคะ ก็พบว่าผู้ประกอบการไทยอะค่ะมีขีดความสามารถที่จะผลิตตัวชิ้นส่วนนี้นะคะ แล้วก็เมื่อผู้ประกอบการนะคะผลิตเสร็จแล้วเนี่ยเรามีการนำเอาชิ้นงานเนี่ยค่ะส่งกลับไปยังประเทศอังกฤษนะคะ ให้บริษัท เอส เอส ที แอล อะค่ะเป็นผู้ตรวจสอบคุณภาพค่ะ ค่ะสำหรับในการผลิตตัวชิ้นส่วนดาวเทียมนะคะ เราไม่ได้จบเพียงแค่ THEOS สอง เอ นะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเรามีการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยค่ะ มีส่วนร่วมในการผลิตตัวชิ้นส่วนดาวเทียมในโครงการ THEOS สาม ค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราต้องการที่จะผลักดันนะคะ ให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยมีประสบการณ์ มีความรู้ แล้วก็มีเทคโนโลยีในการผลิตตัวชิ้นส่วนดาวเทียมค่ะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราได้ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยเองเนี่ยได้ลองผลิตในในส่วนของวัสดุที่เป็นคอมโพสิตค่ะ ก็จะเป็นชิ้นส่วนหนึ่งที่ใช้ในดาวเทียม มีการผลิตตัวแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ที่จะเป็นแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เป็นส่วนที่ให้พลังงานกับตัวดาวเทียม นอกจากนี้เนี่ยจะมีการผลิตในตัวบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆค่ะที่ใช้ในดาวเทียม ก็จะเป็นการทำงานควบคู่กันไปนะคะ ระหว่างตัววิศวกรนะคะ กับบริษัทผู้ประกอบการก็คือทางวิศวกรนะคะ จะเป็นผู้ให้คำปรึกษาค่ะ ก็คือเมื่อทางบริษัทเนี่ยติดปัญหาในการผลิตอะไรนะคะ ก็จะมาปรึกษากับเรา เราก็จะมีการให้คอมเมนต์กลับไปค่ะ ก็เป็นการส่งเสริมนะคะ ให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยได้มีประสบการณ์ในการผลิตจริงๆนะคะ แล้วก็เมื่อชิ้นส่วนเหล่านี้ผลิตเสร็จแล้วจะโดนส่งกลับมาที่ GISTDA นะคะ เราจะมีการทดสอบนะคะ การทนต่อสภาพแวดล้อมในอวกาศค่ะ เพื่อที่จะยืนยันได้ค่ะว่าชิ้นส่วนเหล่านี้เมื่อขึ้นไปใช้งานในอวกาศแล้วจะสามารถทำงานได้ตามที่ออกแบบไว้ค่ะ เรามุ่งเน้นนะคะที่จะให้บริษัทนะคะผู้ประกอบการไทยเนี่ยมีประสบการณ์มีความรู้ในการผลิตตัวชิ้นส่วนดาวเทียมก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ